มือสอง เจ็ดพัน โลมีอยู่จริงต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็คุณลูกค้าทุกคนนะฮะอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวไฮไลท์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะฮะอันอยากให้ทุกท่านได้รถมือสองที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหามาให้กับคุณลูกค้าได้แต่สำหรับในคลิปนี้ครับตอนแรกอาจจะยังไม่ถูกใจใครมากนักแต่ในคลิปนี้ถูกใจกันหมดทุกคนแน่นอนนะฮะเรามาดูตัวรถกันเลยครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น ISUZU DMAX ครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S ปี สองพันยี่สิบสอง ฮะ ปี ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆครับสุดยอดแล้วนะฮะสำหรับตัวแคปเนี่ยมันจะมีการวนเวียนไปมาค่อนข้างที่จะเยอะมีคุณลูกค้ามาเอาออกบ้างมีการซื้อนำเข้ามาใหม่บ้างแต่สำหรับคันนี้ฮะนับได้เลยว่าเป็นตัว signature อีกคันหนึ่งสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสีบรอนซ์แบบนี้ครับวัยรุ่นถูกใจกันทุกท่านแน่นอนนะฮะถ้าเกิดยังมีภรรยามีครอบครัวและนั่งดูด้วยกันอยู่ตอนนี้สามารถคุยปรึกษาและก็ตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสนใจหรือว่าอยากได้คันนี้จริงๆอันให้จองแค่สามร้อยอันทำฟรีดาวให้ขับฟรีอีกสามเดือนจัดโอน หนึ่งหมื่น บาทอันฟรีให้นะครับสำหรับตัวด้านหน้าฮะก็จะเป็นตัวหน้าใหม่นะครับ มันก็จะมีการตัดด้วยสีดำเป็น no black นะฮะสำหรับตัวปี ยี่สิบสอง นะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่าตัวโฉมเทาแลมโบแล้วแต่คนจะถนัดเรียกนะครับไฟหน้าก็หลอดไส้เดิมตัวนี้เป็นตัว S ครับซึ่งจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่การเรียงลำดับตัวรุ่นย่อยเหมือนเดิมเปียบนะฮะมี S มี L มี แอล ดี เอ มี Z สำหรับตัวเตี้ยนะครับสี่ประตูแล้วก็แคปตัวเตี้ยจะมีอยู่ประมาณนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์เนี่ยในรหัส หนึ่งจุดเก้า นะฮะ อาร์ แซด สี่ อี นะครับเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดโอ้โหอันนี้คือเอี่ยมเลยฮะ ถ้าเกิด พูดกันแบบตามตรงนะครับจากสายตาเนื้อเปล่ามองนะ มันก็คือรถป้ายแดงดีๆสักคันหนึ่งนี่แหละนะครับที่เราเอาเข้ามาให้กับลูกค้าได้รับชมกันได้นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะแล้วก็ไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ นะครับใส่กงใส่กล่องดันลงดันรางแล้วพวกนี้คือไม่มีอยู่แล้วสำหรับตรงนี้ครับอย่างแรกเลย warranty หลังการขายเรารับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลแล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีส่วนสำหรับ warranty ศูนย์เนี่ยตรงนี้ยังเหลืออีกเต็มๆสามปีกับอีก หนึ่งแสน โลนะฮะ เอ บี เอส ก็มีมาให้แล้วนะครับกรองอากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะดำสักแอะหนึ่งยังจะไม่มีเลยนะครับฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงแล้วก็น็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ ตะเข็บด้านข้างตรงนี้คือสวยเลยนะฮะสีไม่มีด่างนะครับสีไม่มีแตกนะแผ่นพงแผ่นเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมด อย่างบางท่านเนี่ยอาจจะมีเพื่อนทำอยู่ศูนย์ ISUZU นะฮะอยากเอาตัวเลขตัวถังเลขพงเลขเพจอะไรพวกนี้ไปตรวจสอบได้ไหมได้ครับเต็มที่เลยอันย้ำนะฮะว่าคันนี้ไม่ เจ็ดพัน โลนะครับคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง การดูรถยนต์มือสองเนี่ยถ้าเกิดเป็นสำหรับสเต็ปด้านข้างเนี่ยเราแบ่งออกมาสามตอนหนึ่ง สองและสามนะฮะสีมันจะเนียนเสมอกันสวยทั้งคัน และก็ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งในสามขั้นตรงนี้ที่มีเป็นตัวสีด่างอันนี้คือรถที่ดีจริงๆนะครับแต่ถามว่าอย่าง เจ็ดพัน เนี่ยพูดทั้งพูดอย่างสุดท้ายคุณลูกค้าก็ต้องบอกว่ายังไงมันก็มีการใช้งานมาแต่คือการใช้งานเนี่ยมันน้อยมากนะครับสำหรับตัวรถยนต์มือสองเนี่ยและปีใหม่ๆอย่างแบบนี้ไม่เกินหมื่นโลเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะฮะเหมือนกับเราได้ไปเดินดูรถในโชว์รูมใดโชว์รูมหนึ่งหรือว่าโชว์รูมแบรนด์ใดโชว์รูมแบรนด์หนึ่ง และมันกลายมาอยู่ที่นี่ครับแต่สิ่งที่มันคุ้มค่าอย่างหนึ่งที่เราต้องทราบกันดีราคาถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะ เยอะมากนะฮะแล้วก็เงื่อนไขในการออกรถถ้าเกิดเครดิตดีไม่ต้องดาวต้องดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องดาว สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องครับตรงนี้รถปีใหม่แบบนี้ฟรีดาวได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะ ส่วนตัวล้อนะครับเราเลือกใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะข้างหน้าเก้าครึ่งนะครับแล้วก็ยางเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง จัดทรงตัวรถอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดแล้วจริงๆถ้าเกิดจะกดให้มันต่ำลงกว่านี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะฮะหรือถ้าเกิดไม่ชอบ ที อี อยากเปลี่ยนเป็นตัวลายล้อเวลอยากเปลี่ยนเป็นตัว ซี อี อยากเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ อี บอกได้บอกได้เลยตรงนี้เราจัดการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างสวยมากคันนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยให้ดูตัวด้านในกันบ้างสำหรับตัวด้านในเนี่ยอันนี้คือง่ายเลยนะฮะไม่มีอะไรเยอะมากแค่เปิดได้นะครับเพราะว่าอย่างในเรื่องตัวออปชั่นเนี่ยตรงนี้มันอาจจะน้อยกว่ารถรุ่นอื่นไปนิดนึงแต่รูปทรงตัวรถด้านนอกมันได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะในตลาดรถกระบะของประเทศไทยนะฮะมีชิปล็อกเกียร์มาให้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วก็เลขไมล์ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลกุญแจก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับสำรองมีให้อีกหนึ่งอันแล้วก็ตัวเบาะผ้าสีดำกระจกไฟฟ้านะครับนี่แหละฮะคือสภาพของตัวรถป้ายแดงอย่างแท้จริงนะฮะส่วนในเรื่องของตัวกระบะนะครับถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยบรรทุกแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่ารถมันแค่ เจ็ดพัน โลถามว่าทำไมเราถึงต้องเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวจุดดึงดูดให้กับลูกค้าหลายท่านได้เห็นเลยก็ว่า ได้เห็นเลยก็ว่าได้ว่าไมล์มันน้อยจริงๆแล้วมันเป็นตัวรถอีกคันที่น่าซื้อจริงๆอันไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่สามารถกำหนดได้ วันนี้ที่เราได้มีการทำคลิปในช่วงก่อนกลางเดือนอาจจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดก็ได้อาจจะมีคุณลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ก็ได้หรือถ้าเกิด on air คลิปวิดีโอนี้ไปแล้วอาจจะมีคุณลูกค้าโทรมาหลังไมค์และจองออนไลน์มาก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้หมดนะฮะแต่ถ้าเกิดลางเราพูดกันตามเนื้อผ้าตอนนี้มันเป็นในคลิปแรกของเจ้า เจ็ดพัน โลคันนี้เพราะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับลูกค้าคนใดคนหนึ่งที่ได้มาจัดไฟแนนซ์ก่อนหรือได้มาจองตัวรถก่อนคนนั้นจะมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของตัวรถก่อนเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ย อันนี้ช่วงมันจะสูงหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดจะเอาให้ตูดมันห้อยลงกว่านี้หรือว่าอยากให้ทรงมันดีกว่านี้เดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้หรือไม่งั้นคุณลูกค้าเอารูปมาให้อ่านดูก็ได้ว่าเอ้ยพี่อยากได้แบบนี้อยากได้ทรงแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันมันสอดน้อยอย่างที่เขาลงใน TikTok เนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะถ้าเกิดอย่างรถเนี่ยมันสอดน้อยประมาณสองนิ้วสอดสามนิ้วสอดถ้าเกิดอย่างเป็นตัวรถกระบะมันก็จะกระแทกบ้างนะครับมันไม่บ้างฮะมันกระแทกเลยเพราะว่าในช่วงของระยะชักเนี่ยคือมันไม่พอถูกต้องไหมครับมันเหลือพื้นที่แค่ประมาณสามนิ้วสอดสองนิ้วสอดมันก็อาจจะมีการกระบ้างมากมันก็อาจจะมีการกระด้างมากนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่ต้องการทรงรถเน้นในเรื่องของ fitment รถทำได้เดี๋ยวจัดให้นะฮะหรือเหมือนเดิมนะครับแม็กลายอื่นก็สามารถเลือกลายได้คราวนี้พามาดูตัวด้านท้ายกันบ้างครับ เราต้องสังเกตอย่างก็คือในเรื่องของตัวสีเราดูด้านหน้าด้านข้างและคราวนี้ก็จะเป็นตัวด้านท้ายหรือถ้าเกิดเรามองในอีกมุมนึงหลายท่านก็อาจจะมองได้นะคือมันเป็นแค่ตัวหัวกระสือและก็กระบะเอามาใส่เพิ่มอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้สิ่งที่สำคัญนะก็คือในเรื่องของตัวสีให้มันสวยเดิมเสมอกันแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการเลือกเพราะเนี่ยมันคือขั้นตอนที่มันชัดเจนสำหรับอย่างบางคนที่อาจจะดูรถยนต์มือสองไม่เป็นไม่เป็นไรครับลองมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกับในคลิปวิดีโอนี้ตามขั้นตอนได้ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะ ถ้าเกิดอย่างเป็นตัวฝาด้านท้ายนะครับไม่มีโลโก้นะเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำด้านโคมไฟท้ายฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็สำหรับตัวแม็กไลเนอร์นะฮะมีใส่มาให้แล้วเรียบร้อยอย่างบางทีเนี่ยแม็กไลเนอร์เนี่ยถ้าเกิดไปออกป้ายแดงเนี่ยมีคิดตังเพิ่มนะฮะหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดยังสายวัยรุ่นนะครับ เขาก็จะเอาแม็กไลเนอร์ไปตัด ไปตัดตรงขอบนี้ถูกต้องใช่ไหมอันนี้ก็สามารถไปทำเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดอย่างเราเป็นแบบสายซิ่งนะฮะหรือว่าไม่อยากให้สีด้านบนตรงนี้มันลอกนะครับก็สามารถทำได้น็อตฝาทงฝาท้ายรอยเม็ดองเม็ดอาร์ครบหมดเลยนะฮะตัวนี้มันก็จะเป็นตะเข็บเหมือนกันนะครับ ฝั่งทางด้านนี้สามฝั่งโน้นต้องสามนะมันจะเป็นตัวตะเข็บอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คนะฮะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นของเดิมจากโรงงานคราวนี้เนี่ยในช่วง ใกล้ๆจะกลางเดือนมกราเนี่ยหรือว่าใกล้ๆกับฤดูที่กำลังจะมาถึงนี้มันเป็นหน้าร้อนครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากขยับ upsize หรือว่าปรับเปลี่ยนตัวรถตรงนี้อันว่าเป็นอีก ช่วงหนึ่งที่น่าซื้อมากในปีแรกแบบนี้กับรถที่ไมล์ เจ็ดพัน โลแบบนี้ซื้อได้จัดไฟแนนซ์ได้จองได้เอาไปได้เลยครับพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนกับการซื้อรถที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถและบอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับดูกันจบไปแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนอยากให้เจาะตรงไหนเป็นพิเศษพี่ๆสามารถแนะนำแล้วก็ตักเตือนอันได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ในคลิปหน้าอันก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เพราะนั้นคันนี้ครับตัวรถรอบคันทุกอย่างเราดูกันไปจบเสร็จสับเรียบร้อยไม่ได้มีอะไรเยอะเน้นในเรื่องของตัวสภาพเน้นในเรื่องของตัวรายละเอียดเพราะนั้นครับคนที่มีรายได้เยอะคนที่มีรายได้น้อยคนที่มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต ออกได้ทั้งหมดนะฮะถ้าเกิดอย่างบางคนรายได้พอก็อาจจะซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมอันนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวตรงนี้เจ้าที่เซลล์ก็จะชี้แจงให้ฟังหรือว่าคุยกันหลังไมค์ก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าซื้อกับคนอื่นก็เหมือนซื้อกับอันนี่แหละนะครับเราก็เป็นทีมงานเดียวกันนะฮะคันนี้รถปียี่สิบสองราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์ เจ็ดพันสี่ร้อย โลพี่ๆครับถ้าเกิดฟังแล้วราคานี้โดนใจ add ไลน์มาได้เลยหรือเบอร์โทรศัพท์สายตรงมาได้เลยถ้าเกิดมันเป็นของพี่ๆคิดไว้ในใจแล้วคันนี้ต้องเป็นของเราแน่นอนยังไงมันก็ต้องเป็นของพี่ๆเพราะนั้นพี่ๆมาได้เลยครับก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้อันหวังว่าจะได้เจอกันที่หน้าร้านอันหวังว่าจะได้โทรคุยกันหลังไมค์อันหวังว่าจะได้เห็นชื่อในใบจองของพี่ๆทุกท่านต้องฝากไว้ด้วยนะฮะสวยมากจริงนะครับและเดี๋ยวสับคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ